สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ทริปสังขละบุรี ไปดูกันเลย นะครับ อ๋อทราบแล้วครับผม เราจะไปวัดที่2กันต่อนะครับ เหนื่อยไหมครับ รู้สึกหอบต้องวินมอเตอร์ไซค์นะครับ แต่ว่าวินมอเตอร์ไซค์พาไปหลง
อาจหน้าเจอกันใหม่
ใหม่กล้องนี้ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สายใต้เซ็นเตอร์แล้วนะครับ ก็คือสถานีขนส่งสายใต้ใหม่ เดี๋ยวเราจะมาซื้อตั๋วรถตู้ไปกาญกันนะครับ
อันนี้10 โมงนะคะ
ตอนนี้ได้ตั๋วมาแล้วนะครับ คนเท่าไหร่ครับ
110 บาท
เราออกเดินทางกันเวลา 9:50 น.นะครับ ซึ่งการเดินทางของเราในวันนี้ใช้ระยะเวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ จากสถานีขนส่งสายใต้ใหม่ ไปยังบขส.กาญจนบุรีระยะทาง 134 กิโลเมตร ซึ่งวันนี้เป็นวันหยุดยาวนะครับ รถก็ค่อนข้างติด และระหว่างทางเราอาจจะเจอฝนตกบ้างนะครับ เพราะอยู่ในช่วงฤดูฝนนั่นเอง เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บขส.กาญเลยครับ
ใกล้ถึงแล้วฮะ แต่คนนี้ยัง ตอนนี้เรามาอยู่กันที่
บขส.
บขส.
กาญจนบุรี
กาญจนบุรีนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ต่อรถตู้นะครับ ไปสังขะ เดี๋ยวเราไปหารถกันก่อนนะครับ อันนี้คือรถแดงนะครับ ที่ไป เขียนว่าไปสังขะ แต่จริงๆแล้วเมื่อกี้เขาบอกว่าไปแค่ทองผาภูมิ โอเค ครับผมทุกคนมันเป็นวันหยุดคนก็มาเที่ยวเยอะนะครับ แล้วรถตู้ที่จะไปเนี่ยก็คือ คนจองเต็มแล้ว ตอนนี้ก็คือไปจองมาแล้วได้รอบบ่าย 2นะครับ ค่าตั๋ว190 บาทนะครับเดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อนแล้วก็บ่าย 2ก็ไปรอรถนะครับ เขาบอกว่าใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงในการไปถึงสังขะนะครับ3ชั่วโมงครึ่งด้วย เดี๋ยวไปเจอกันที่สังขะเลยครับ เมื่อกี้นั่งวินมอเตอร์ไซค์นะครับ แต่ว่าวินมอเตอร์ไซค์พาไปหลง
และนี่คือที่พักของเราในคืนนี้นะครับ สุดใจเฮ้าส์ สังขละบุรี
นี่ไม่มีมอไซค์ใช้ไม่มีอะไรใช้ใช่ไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวเอามอไซค์ผมไปใช้ก็ได้นะครับ แต่แค่เติมน้ำมันให้น้องหน่อยก็พอเอาไปเที่ยวสะพานกันอะไรกันครับ
อ๋อได้ครับ
โอเคเนาะเราไปดูห้องก่อนนะครับ
ขอบคุณครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่กันที่
สังขละบุรี
ก็อยู่ที่สุดใจเฮาส์นะครับ ก็เป็นห้องสไตล์ loft นะครับ ก็ค่อนข้างสวยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรานะครับจะไปกันที่สะพานมอญก่อนนะครับ บรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ และนี่คือทริปสังขละบุรี อันนี้คือจะมาเป็นไกด์เหรอครับ
พรุ่งนี้อาจจะไม่เจอไงเพราะพรุ่งนี้มีไกด์เยอะ
เหรอครับ อ๋อเหรอครับอ๋อ
เพราะเขาให้ต่อคิวด้วย
ให้ต่อคิว
แถมเขาพรุ่งนี้ไม่ให้มาด้วย
นี่พี่ถ่ายวิดีโออนุญาตไหมครับ ได้เหรอครับ
อนุญาตได้ค่ะ
ของสะพานไม้มีความยาว 447 เมตรค่ะ เขาเริ่มก่อสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2528 ก่อสร้าง 2 ปีค่ะ สร้างโดยพระถวายหลวงพ่ออุตตมะลูกศร บ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมาใส่บาตรกัน ตรงบริเวณนี้นะครับผม ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นสะพานศรีสุวรรณคีรีนะครับ เป็นสะพานแดงที่เชื่อมต่อไปยังบริเวณหมู่บ้านกะเหรี่ยงนะครับ อันนี้เป็นเชื่อมต่อไปยังหมู่บ้านมอญนะครับ จะแยกเป็นสองฝั่ง บริเวณตรงหัวสะพานเนี่ยก็จะมีร้านนั่ง ร้านอาหารนะครับเพียบเลยนะครับ คนสามารถที่จะทานบริเวณนี้ได้หรือว่าจะไปที่ ถนนคนเดินก็ได้นะครับ ตอนนี้เรา อยู่กันที่ถนนคนเดินสังขละบุรีนะครับ มีของกินของขายนะครับ เพียบไปหมดเลยนะครับ ก็ถ้าใครเนี่ยมาพักที่นี่ก็สามารถมาซื้อของกินแถวนี้ได้นะครับ แล้วก็ไปกินที่ที่พัก 50 บาทเองครับพิซซ่า ของกินเพียบเลยครับ แล้วก็มีร้านนั่งมีร้านกล้วยปิ้ง น้ำกะทิมะพร้าวอ่อนนะครับ น่ากิน อันนี้เป็นร้านหมูจิ้มจุ่มพม่านะครับผม เต็มทุกร้านเลยครับ นี่นะครับ
สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน เช้านี้มีหมอกมาต้อนรับเราเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปใส่บาตรกันที่สะพานมอญและเดินข้ามฝั่งไปกินข้าวที่ฝั่งมอญกันนะครับ
ชุดเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นชุดใส่บาตรนะครับ ตะกร้าละ100แล้วก็มีชุดมอญให้ใส่ฟรีนะครับ สวัสดีครับต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงเช้านะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สะพานมอญนะครับ ซึ่งเราก็ไปใส่บาตรนะครับ ไปใส่บาตรกันมาแล้ว ตอนนี้เราก็แต่งชุดชาวมอญนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศช่วงเช้ากันนะครับ
รู้สึกดีที่ได้เดินสะพานไม้ ที่ที่น้ำสามสายไหลบรรจบ น้ำหลากสีหลากไหลเราได้พบ ยามน้ำลดวัดจมน้ำก็โผล่มา
สะพานมอญหรือสะพานอุตตมานุสรณ์เป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย มีความยาว
447 เมตร
และเป็นสะพานไม้ที่ยาวเป็นอันดับ2ของโลก รองจากสะพานไม้อูเบงในประเทศเมียนมา สะพานแห่งนี้ใช้ข้ามแม่น้ำซองกะเลีย
ที่ไหลมาจากป่าทุ่งใหญ่นเรศวร
สร้างขึ้นโดยดำริของหลวงพ่ออุตตมะ อดีตเจ้าอาวาสวัดวังวิเวการาม เพื่อให้คนไทย กะเหรี่ยง และมอญในพื้นที่ได้สัญจรไปมาหาสู่กัน สะพานแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2528 และเสร็จเมื่อปีพ.ศ. 2530 โดยใช้ระยะเวลาก่อสร้าง 2 ปี
สะพานอุตตมานุสรณ์ เจดีย์พุทธคยา วัดวังวิเวการาม ยามเช้าเราตักบาตรร่วมกัน สองกะเลียบิคีรัน
โอเค ชวนมาเที่ยวสะพานมอญหน่อย
สวัสดีค่ะ มาเที่ยวที่กาญจนบุรีกันเยอะๆนะคะ
เดี๋ยวเรากำลังจะไปกินข้าวเช้ากันที่ฝั่งมอญนะครับ ตอนนี้เราเดินมาถึงบริเวณฝั่งมอญแล้วนะครับ ทุกคน นี่ก็เป็นบรรยากาศของฝั่งมอญนะครับ นี่พระเดินทุกวันไหมครับ
ทุกวันค่ะ แต่ว่าคนจะเยอะแค่ช่วงวันหยุดกับวันเสาร์อาทิตย์นะคะ
อันนี้เป็นการตักบาตรนะครับของ ฝั่งมอญนะครับ
มีผู้ชายปลาด้วยไหมคะ
ได้ ไหนๆก็มาแล้วนะ
ใช่แล้วค่ะ
เอาหล่อๆนะ
จ้า
อันนี้ก็เป็นฝั่งมอญนะครับ ก็เป็นจุดซื้อสินค้านะครับ ของฝากแล้วก็ร้านค้าอันนี้ร้านดังครับ โจ๊กนั่งยองนะครับ ตอนนี้ร้านข้าวนะครับ เต็มหมดเลยครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ร้านกินข้าวเช้านะครับ ก็คือร้านอาหารมอญนะครับ ก็มาถึงนะครับ โรตีก็หมดนะครับ หมดเกือบทุกอย่างเลยเหลือโจ๊กกับข้าวราดแกงฮังเลนะครับผม นี่คือมื้อเช้าของเรานะครับ แกงฮังเลหมูนะครับ แล้วก็โจ๊กโอ้โหโจ๊กเป็นไงครับ
ตอนนี้เรากินข้าวเช้ากันอิ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปนั่งเรือชมวัดจมน้ำกันครับ
สวัสดีครับ
ถ่ายรูปก็ได้ด้วยนะคะ
ครับ อันนี้คือนำเที่ยวนะครับ
ครับผม
กี่วัดนะ3วัด
สามวัดสามวัดปกติวัดเดียว300 3 วัด 500ถ้าสองครั้งเราลด100ได้
อ๋อลดได้
ได้
ตอนนี้เรากำลังจะนั่งเรือไปชมเมืองบาดาลหรือวัดเก่าแก่ของสังขละบุรีกันนะครับ ซึ่งถือเป็นอันซีนของที่นี่เลย เราใช้เวลาประมาณไม่เกิน 1 ชั่วโมง สำหรับค่าบริการ 1 วัดนั้นจะอยู่ที่ 300 บาท 3 วัดจะอยู่ที่ 500 บาท นั่งได้ 1-6 คน ถ้ามากับเพื่อนๆหลายคนก็แชร์ค่าเรือกันได้สบายเลยครับ สำหรับวันนี้ผมเหมาเรือพี่ดอนมา 2 คน 400 บาท ก็เป็นส่วนตัวดีไม่ต้องเร่งรีบอะไรมากครับ สำหรับวัดที่เราจะไปชมความสวยงามและไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น มีด้วยกัน 3 วัดคือ วัดวังวิเวการามเก่า วัดสมเด็จเก่า และวัดศรีสุวรรณเก่า เรานั่งเรือมาค่อนข้างไกลจากสะพานมอญเลยนะครับ สักพักเราก็มาถึงกันที่วัดแรก นั่นคือวัดจมน้ำหรือวัดวังวิเวการามหลังเก่า
และตอนนี้ครับเราอยู่กันที่วัดวังวิเวการามครับหรือวัดหลวงพ่ออุตตมะเก่านั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยครับ
วัดนี้เป็นวัดมอญที่หลวงพ่ออุตตมะร่วมกับชาวบ้านอพยพชาวกะเหรี่ยงและชาวมอญร่วมกันสร้างขึ้นในปี 2496 ปัจจุบันจมอยู่ใต้น้ำมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2527 เนื่องจากการสร้างเขื่อนเขาแหลมทำให้น้ำท่วมตัวอำเภอสังขะรวมถึงหมู่บ้านชาวมอญและบริเวณวัดหลวงพ่ออุตตมะแห่งนี้ด้วย วัดแห่งนี้ตั้งอยู่บริเวณจุดที่เรียกว่าสามประสบ คือบริเวณที่เป็นแม่น้ำสามสายมาบรรจบกัน ได้แก่แม่น้ำซองกะเลีย แม่น้ำปีคลี่ และแม่น้ำลันตี โชคดีครับ ในวันนี้ที่เราไปน้ำเริ่มลดทำให้เราได้เดินชมความสวยงามของพระอุโบสถและบริเวณรอบๆวัดได้ด้วย
ชุดเท่าไหร่ครับ เอา2ชุดครับ บริเวณนี้คือบริเวณของโบสถ์เก่านะครับนี่คือมัคคุเทศก์น้อยนะครับ อยู่ที่วัดไหนตอนนี้มัคคุเทศก์อยู่ที่วัดไหนครับ
วัดวังวิเวการาม
น้องก็มาให้ประวัตินะครับผมขอบคุณนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายกล้องนี้ อันนี้คือบริเวณที่มีการฝังลูกนิมิตนะครับน้องมัคคุเทศก์เล่าว่าพออธิษฐานอะไรแล้วก็โยนเหรียญนะครับ3เหรียญลงไปพร้อมกันถ้าเข้าไปในบาตรก็คำอธิษฐานจะเป็นจริงนะครับลองมาทำกันดูนะครับ เดี๋ยวเราจะไปวัดที่2กันต่อนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะ ขึ้นไปที่วัดสมเด็จนะครับอันนี้เป็นวัดที่2นะครับพี่ดอมบอกว่าเป็นวัดไทยเดินขึ้นไปประมาณ200เมตรเป็นวัดเดียวนะครับที่ไม่ได้จมน้ำเพราะว่าอยู่บน เนินเขานะครับ เดินมา3ก้าวแล้วทำไม รู้สึกหอบ ตอนนี้เราก็เดินขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็ทางก็จะชันนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ระมัดระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝน ทางก็จะลื่นนะครับ เหนื่อยไหมครับ ไม่เหนื่อยนะครับ นี่คือข้างล่างนะครับทุกคน เรากำลังมากัน เดี๋ยวให้ดูความชันนะครับ ถึงแล้วนะครับ นี่คือข้างล่างนะ นี่คือบริเวณ โบสถ์ของวัดสมเด็จนะครับ ก็คือวัดไทยก็มีเห็นไหมครับ ต้นไม้นะครับ ต้นไทร ต้นโพนะครับ เกาะตัวโบสถ์เต็มไปหมดเลยนะครับ ก็เป็นอันซีนอีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าใครชอบด้านนี้นะครับ ก็ลองมาเที่ยวชมกันได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระประธานในอุโบสถกันครับ
วัดสมเด็จเป็นวัดที่ไม่ได้จมน้ำ แต่ถูกทิ้งร้างเมื่อย้ายอำเภอสังขละบุรี ตอนสร้างเขื่อนเขาแหลมเมื่อปี 2527 ภายในอุโบสถของวัดมีพระประธานเก่าแก่สภาพค่อนข้างสมบูรณ์
โอเคครับ วัดสุดท้ายนะครับ เราไปดูวัดสุดท้ายกัน
วัดศรีสุวรรณเก่า เป็นวัดของชาวกะเหรี่ยง วัดแห่งนี้มีความเก่าแก่ที่สุดในอำเภอสังขละบุรี และจมอยู่ใต้น้ำมากที่สุดเมื่อเวลาน้ำขึ้น โดยจะเหลือเพียงส่วนบนเท่านั้นที่โผล่พ้นน้ำ
วัดศรีสุวรรณารามนะครับ วันนี้เราไม่ได้เดินชมนะครับ เพราะว่า น้ำท่วม โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็จะเที่ยงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บของกลับกรุงเทพกันครับ ครับ
โอกาสหน้าเจอกันใหม่
ครับสวัสดีครับ
ยินดีให้บริการครับ
สังขละบุรี เมืองสามหมอก ดินแดนสามวัฒนธรรม ของชาวไทย มอญ และกะเหรี่ยง สถานที่แห่งนี้มีความสมบูรณ์ทางธรรมชาติ และความหลากหลายทางวัฒนธรรมที่เป็นเสน่ห์เฉพาะตัว ทั้งหมดนี้คือมนต์เสน่ห์แห่งความสวยงามของเมืองกลางหุบเขาแห่งนี้ ขอบอกเลยว่าหากใครมีโอกาสได้ไปเยือนจะพบกับความสดชื่นทางธรรมชาติ ความสุขของจิตใจ และหลงใหลเสน่ห์ของเมืองนี้อย่างแน่นอนครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
อันนี้คือรถที่เราจะขึ้นนะครับ